สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Peacock Palace Cafe and Farm สาขาเพชรบูรณ์นะครับ Hello，大家好，欢迎大家来到เพชรบูรณ์ Peacock Palace Cafe and Farm วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมลูกเจี๊ยบเกิดใหม่ในช่วงเดือน July กันนะครับ今天就带大家来看这个月刚生的小鸡们哦。น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่กว่าจะมาเป็นลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับ วันนี้เลยจะมารีวิวการเกิดของลูกเจี๊ยบให้ทุกคนรับชมกันครับ ดูจากในตะกร้าแล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าในตะกร้าใบนี้นะครับผมมีลูกเจี๊ยบสายพันธุ์อะไรบ้างเอ่ย是不是很可爱？但是成功却并非易事。今天就来拍东西给大家看一下，小鸡们是怎么生的。你们猜这些小鸡们是有哪些品种？แน่เห็นบางตัวสีไม่เหมือนตัวอื่นใช่ไหมล่ะครับ ตัวนั้นคือลูกไก่ดำครับผม哎呦，大家是不是看到了？刚才你们看到那个黑黑的，就是黑鸡哟。แทนแทนยินดีต้อนรับสู่รังฟัก Peacock Palace Cafe and Farm ครับ欢迎大家来到 Peacock Palace 的子房。นี่คือสภาพจริงเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายในเล้านี้ก็มีแม่ไก่สำหรับผลิตไข่เชื้ออยู่ 25 ตัวครับ ก็จะให้ผลผลิตอยู่ที่วันละประมาณ 20-22 ฟองครับผม这是真的，没有装什么的，没有多什么照顾的，就只有25只的母鸡，一整天会有大概20到22个受精卵鸡蛋。แม่ไก่เขาก็จะเลือกที่ประจำในการฟักไข่ของเขาครับ บางครั้งอาจจะฟักบนพื้นบ้าง เราก็จะต้องตามเก็บครับผม母鸡会找常规的地方孵化鸡蛋，有时候会在地上孵化，我们就要好好把它捡起来。ตอนนี้เรามีพ่อไก่ทั้งหมด 9 ตัวครับ อัตราการเกิดจริงๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณมากกว่าเศษ2ส่วน3จากจำนวนไข่ที่เอาเข้าตู้ทั้งหมดครับ ก็จะประมาณ 75% ครับผม现在我们有9只的公鸡，22个鸡蛋，会有大概16到17个小鸡，就差不多75%。ไข่ฟองสีขาวนั่นจะเป็นไข่ไก่ดำครับ ซึ่งไข่ไก่ดำเนี่ยถ้านำไปรับประทานจะมีไขมันดีสูงกว่าไข่ไก่นะครับ บ้านผมจึงนิยมเอาไข่ดำมารับประทานครับผม เพราะว่าดีต่อสุขภาพครับ 白色鸡蛋是黑鸡的，有特别多的 HDL 好胆固醇，所以我家特别喜欢吃的，因为它比普通鸡蛋对身体更好一些。ตอนนี้เก็บไข่เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะครับผม ก็ เก็บได้ประมาณนี้ครับ现在呢9点多，快到10点了，就差不多收到这么多的。เดี๋ยวพอเราเก็บไข่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเขาไปเข้า incubator ครับผม ซึ่งภาษาไทยก็คือตู้ฟักไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตู้ฟักไข่ที่บ้านผมเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ我们收好了鸡蛋，等会儿就要把这些鸡蛋呢放在 incubator 里面。等一下带你们去看我家的 incubator 是长什么样子。Hi guys, welcome to my Peacock Palace Cafe and Farm in Phetchabun Province. And here is morning in 9 a.m. to 10 a.m. Yeah. After we are doing collecting all the chicken eggs, we are going to place all the eggs inside the incubator. And here we go. Take a look how does it look like doing the farm here in Phetchabun. Here we go. อันนี้เป็น ชั้นล่างสุดนะครับของ Incubator แต่ผมเอาไข่ทั้งหมดออกมาก่อนเพราะว่าไข่ชุดนี้เนี่ยเราจะต้องโละทิ้งนะครับผมเพราะว่าเป็นไข่เชื้อที่เชื้อไม่เดินแล้วนะครับผม ซึ่งหลายคนทราบไหมครับว่าไข่ที่ มันเชื้อตายแบบนี้ครับผมเราเอาไปทำประโยชน์ได้นะครับผมบ้านผมนะครับถ้าเกิดว่าไม่เอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับผมเอาลงถังหมักนะครับเพื่อปลูกต้นไม้นะครับผมก็จะเอาไปต้มนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขาไปต้มเนี่ย เราจะต้องเลือก ช่วงตอนที่เขายังคุณภาพดีอยู่นะครับผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไปต้มเนี่ยมันจะระเบิดได้นะ แล้วก็ที่เห็นผมเอาอะไรบางอย่างมารองใต้ก้นถังอันนั้นคือขน ลูกเป็ดนะครับผมไม่ใช่ครับขอโทษทีเป็นขนลูกไก่นะครับผมเป็นขนลูกเจี๊ยบนี่แหละว่าง่ายๆเพราะว่ามันกองเต็มตู้ไปหมดเลยมันเกิดหลายเป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยครับผม เราก็ต้องเก็บขนมันออกด้วยนะไม่งั้นเนี่ย ขนพวกนี้มันก็เข้าไปติดจมูกติดปากติดหน้าตาตัว ลูกเจี๊ยบเขานะครับผมซึ่งจะทำให้อัตราการเกิด เนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับ เราก็ต้องหมั่นทำความสะอาด พื้นล่างใต้ตู้ incubator นะครับผมตอนนี้คือเรากำลังเก็บเขาเข้าถังนะครับเพื่อจะเอาไปเท ใส่ลงไปในถังหมักนั่นเองทำเป็นปุ๋ยในอนาคตต่อได้อีกนะครับ And this is the last level of our incubator. You guys may take a look. This is how we are doing collecting all the dead eggs. And after this, we are going to bring all of these duck eggs to place it inside compost bin to make the fertilizer. ตัวเศษๆที่มันกองอยู่บนตะข่ายสีเขียวนั้นคือไก่ ลูกเจี๊ยบเขาพยายามเจาะ ตัวเองออกมานะครับผมมันก็เลยเป็นเศษๆอย่างนี้นะหรือบางทีก็เดินก่ายไปก่ายมาเศษมันก็ค่อยๆแตกมันเป็นละเอียดแบบนี้นะครับผม เขาก็จะค่อยๆใช้จงอยปากเขาอะครับกระเทาะมันออกมามันก็เลยเป็นเศษ ตามพื้นอย่างนี้นะครับผม นะทุกๆเดือนนะครับผมก็จะต้องกลับบ้านไปเก็บไข่ เชื้อที่มันไม่มีเชื้อเดินนะครับออกมาจาก ตู้ฟักนะครับผมชุดนี้นี่คือเราซื้อไข่เชื้อมานะ แล้วลองฟักเข้าตู้เองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย พวกรุ่นน้องเป็ดน้องไก่อะไรพวกนี้ครับผมที่ มันฟักออกมาแล้วอะก็จะอยู่ในท้ายช่วงท้ายคลิปนะครับถ้าอยากรู้ว่า มันฟักออกมาแล้วเกิดหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็1เดือนผ่านไปแล้วมันหน้าตาโตเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกไปเอาเขา เข้าถังหมักนะแล้วเราก็ มีปุ๋ยสำหรับปลูกต้นไม้ต่อแล้วนะครับผมที่นี่เป็นสวนมะพร้าวนะครับสวนผลไม้สวนพริก
ใส่ทางไหนอะ
สวน ฝรั่งมะม่วงมะนาวโอ้ปลูกหลายอย่างเลย ก็พอดีเลยได้ใช้นะครับผม เยอะแบบนี้เลยนะ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็จะเอาไข่ใหม่นะครับผมเริ่มเอาเข้าตู้ฟักนะครับทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเอาเขาเข้าวันที่เท่าไหร่เราก็ต้องมาเขียนหมายเลขใช่ไหมครับผม บน เปลือกไข่นะครับผมซึ่งลักษณะการวางไข่เนี่ยเราจะเอาฝั่งที่แหลมฝั่งที่เรียวนะครับผมปักลงด้านล่างนะแล้วเอาส่วนที่มนๆนะครับผมเอาไว้ด้านบนนะเพื่อที่ ฟองอากาศเนี่ยครับผมมันจะได้กองอยู่ในด้านที่ต้านกว่านะครับผมซึ่งลูกเจี๊ยบเขาก็จะมีอัตราการเกิดที่สูงกว่านะครับผมวางแบบนี้นะ เปลือกสีขาวนะครับผมจำได้ไหมเอ่ยอันนี้คือ เปลือกไข่ไก่ดำนะครับผมถ้าเป็นฟองสีขาวแบบนั้นนะ พอเราเขียนหมายเลขกำกับอะครับผมลงไปบนเปลือกไข่เสร็จแล้วนะครับผม น่าจะประมาณสัก20วันหลังจากนี้ครับ มันก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะ ถ้าเกิดว่าตู้ฟักไข่ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับผม กับไข่อัตโนมัติเหมือนของที่ Peacock Palace Cafe and Farm นะครับผม เขาก็จะมีอัตราการเกิดที่สูงนะครับผมอันนี้ผม ถือมือหนึ่งนะครับถ่ายแล้วก็เขียนมือหนึ่งนะครับผม มันก็เลยเขียนไม่ค่อยถนัดนะ ต้องขอโทษทีถือมือไปด้วย วางไข่เข้าไปในตู้ไปด้วยไม่ได้ครับผมมันไม่ถนัดนะเพราะว่า ชั้นวางมันค่อนข้างแคบนะครับผมเราก็ต้องเอื้อมมือเข้าไปนะครับผมวางส่วนด้านในสุดก่อนนะครับผมแล้วค่อยๆวางออกมาข้างนอกเรื่อยๆผมชอบที่จะ วางไข่แบบว่าเว้นล็อกแบบนี้นะครับผมสลับบ้างเราจะไม่ใช้งานตู้ incubator รุนแรงมากเกินไปนะครับผมเคยประสบอุบัติเหตุก็คือว่าพอ incubator มันรับน้ำหนักมากๆนะครับผมแล้วพอเวลาเขากลับไข่แต่ละทีอ่ะ ระบบโซ่มันพังครับมันก็จะ ล้มลงมาตุ้มทำให้ไข่เกิดความเสียหายครับผม โอเคในวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คืออันนี้คือตัวผู้ครับผม เราจะสังเกตจากการที่ขนปีกก้านเขาเรียกว่าขนหนามครับผม มันเรียงตัวเป็นแถวเดียวกันแบบนี้นะครับผมถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าเป็นลูกเจี๊ยบตัวผู้ครับ โอเคแล้วอันนี้คือผ่านมา 20-22 วันนะครับผมก็จะเป็นลูกเจี๊ยบแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ ก็พาเขามาอาบแดดบ้างนะครับผม ให้เขาเจอแสงแดดบ้างเขาจะได้สุขภาพแข็งแรงนะ โอเคนี่คือจำที่ผมบอกได้ไหมว่าผมเอา ไข่เป็ดนะครับผมออกจาก incubator นะครับผมตัวฟัก ตอนนั้นน่ะ ลูกเป็ดพวกนี้ครับผมก็โตเท่าไซส์นี้แล้วนะครับผมอันนี้คืออายุประมาณ1เดือนนะครับ ลูกเป็ดก็ โตแล้ว ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีลูกเป็ดแทบจะทุกสายพันธุ์เลยนะครับผม เป็ดแฟนซีก็มีนะครับผม มีนกสวยงามทุกสายพันธุ์นะครับ นกยูงเป็ดห่านไก่หงส์เรามีครบทุกสายพันธุ์ครับผม ที่นี่นะ ก็ถ้าเพื่อนๆว่างอยากจะมาเที่ยวดูฟาร์มเล่นก็เข้ามาได้นะครับผมก็โทรสามารถถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาดูสัตว์ปีกที่ฟาร์มนะครับผมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0963088903 นะครับผม อันนี้เป็นความภูมิใจใหม่ของ Peacock Palace Cafe and Farm ครับผม ชื่อร้านเราก็คือ Peacock ใช่ไหมครับผม ซึ่งแปลว่านกยูงตัวผู้นะครับผม อันนี้ก็คือ ทานานกยูงเกิดมาแล้วครับผม นะเกิดมาหลายตัวมากๆเลยนะครับล็อตนี้เกิดมาทั้งหมด 12 ตัวนะครับผม ก็ลักษณะการฟัก
ตัวที่1ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 3 ตัวนี้เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ
นกยูงนะครับผมเขาก็จะฟักออกมาแบบนี้ครับ
เป็นลูกไก่นะ
ออกมาเหมือนไก่เลย
นอกนั้นทั้งหมดเป็นลูกนกยูงนะครับ
แต่ว่าลักษณะลำตัวคอเขาก็จะยาวกว่าครับผม แล้วก็มีปากที่ยาวกว่าลูกนกยูงน่ารักไหมเอ่ยในนี้คือลูกนกยูงครับผม
เหตุผลที่ต้องเอาเจ้าอ้วนๆปุกปุย 3 ตัวนั้นเข้ามาอยู่กับ ลูกนกยูงด้วยเพราะว่า
แรกเกิดใหม่ๆก็จะ ตะมุตะมิน่ารักแบบนี้ครับ
ให้สอนเขา ทานข้าวนะ ลูกนกยูงไม่ค่อยทานข้าวเลยครับ แต่ว่าลูกเจี๊ยบทานข้าวเก่งกว่า ลูกนกยูงนะ ใครสนใจลูกนกยูงทักมาสอบถามได้นะครับผม ในตู้ฟักก็ยังมีอีก2ตัวนะ แล้วก็ยังมีอีกบางฟองที่ยังไม่ฟักออกมานะครับ
นี่ครับผมทุกคน พอลูกเจี๊ยบมันโตขึ้นมาแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่ผมก็จะเอาเขาปล่อยเข้าเล้าแล้วนะ อันนี้เป็นลูกนกยูง12 ตัวจำได้ไหมที่มันฟักออกมา นี่ตอนนี้โตแล้วครับ นะแล้วก็เป็นไก่สายพันธุ์ต่างๆนะครับผม แล้วมีไก่ต๊อกด้วย นะ แล้วก็นี้เป็นนกยูงด่างครับผมซึ่งเราภูมิใจมากเลยที่เราได้มานะครับ มันจะเป็นนกยูงสีด่างๆครับผม และสีสันสวยงามนะครับผมถ้าใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะ เรามีสัตว์ปีกทุกสายพันธุ์เลยขายนะครับผม อันนี้เป็นลูกเป็ดนะครับผมที่เราเห็นที่เห็นตรงตอนกลางคลิปอะครับผมว่าเขาโตขึ้นแล้วตอนนี้ตอนเขาเป็นเด็กๆเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม ก็ เนี่ยครับลักษณะ incubator พอเขาค่อยๆฟักมันก็จะโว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  ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย